สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาแปลสกิลโปเกมอนเพิ่มเติมกันนะคะ หลังจากที่มีคนขอเข้ามาเยอะแยะมากมายเนาะก็เรียงตามคิวก็แล้วกันนะคะใจเย็นๆนะทุกคนนะ ก็ใครอยากที่จะให้แปลสกิลโปเกมอนตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะ แต่ก็ต้องเรียงตามคิวเนาะ อ่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาแปลสกิลตัวนี้กันนะคะธาตุพืชนั่นเองนะสำหรับตัวนี้ ก็มีคนขอมาน่าจะนานแล้วล่ะนะคลับคล้ายคลับคลาว่าจะมีคนขอนะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะเห็นคอมเมนต์ ผ่านๆนะ ก็น่าจะใช่นะตัวนี้นะ ตัวแรกเนี่ยมันมีอยู่3ร่างนะทุกคน ตัวแรกจะเป็นซึทะจะนะคะ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นร่าง2จะเป็นจาโนวีนะฮะร่างที่3ร่างสุดท้ายของมันเนี่ยคือเจ้าตัวจาโลด้านั่นเองนะคะ ก็เราจะมาแปลสกิลกันเนาะ เป็นธาตุพืชทั้งหมดเลยนะ3ร่างเนี่ยธาตุพืชหมดเลยนะคะ เรามาเริ่มแปลกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้จาโรด้านะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคนที่ปั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้หาเศษยากมากๆนะคะ ยากมากนะ ถ้าใครจะปั้นแบบปั้นเอามาเล่นๆปั้นดูสกิลเฉยๆก็โอเคนะ แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีแล้วแบบว่า เฮ้ยจะปั้นแบบยาวๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างหาเศษที่จะอัพดาวค่อนข้างยากยากมากๆเลยนะ นะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีสอนวิธีการหาเศษเจ้าตัวนี้กันนะเผื่อใครแบบอยากเอามาเพื่อที่จะปลดล็อก status ปลดล็อกความสัมพันธ์นั่นเองเนาะ เรามาดูที่สกิลแรกกันเลยนะคะธาตุพืชนั่นเอง โจมตีศัตรูตัวเดียวนะคะ อย่างต่อเนื่องด้วยใบไม้นะคะสร้างความเสียหาย Special Attack 100% นั่นเองนะคะ แล้วก็บวก damage อีก 96 เนาะมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ รัดศัตรูนะคะ 1 รอบนะคอยเอฟเฟกควบคุมไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เผาไหม้ได้นั่นเองนะคะสำหรับสกิลนี้นะ มาดูที่สกิลที่ 2 กันบ้างนะคะ สกิลที่ 2 เนี่ยเป็นการพ่นพิษใส่ศัตรูนะคะ สร้างความเสียหาย Special Attack 160% นั่นเองนะ บวก damage อีก 192 สุ่มลบ 1 เอฟเฟกเชิงลบจากพันธมิตรสูงสุด 3 ตัว ให้ตัวเองนะคะ หากเป็นประเภท Grass เนี่ยจะฟื้นฟู HP 80% ของ Special Defense และ Defense ของเจ้าตัวจาโรดานั่นเองนะคะสำหรับสกิลนี้นะ เรามาดู ulti กันบ้างนะ ulti ก็จะเป็นธาตุพืชเหมือนกันเนาะ ulti ของเจ้าตัวนี้ก็คือสร้างคุกเถาวัลย์นะคะ สร้างเถาวัลย์นะองุ่นที่มั่นคงซึ่งต่อมาระเบิด เพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะ สร้างความเสียหาย Special Attack 160% เหมือนกันนะคะแล้วก็บวก damage อีก 144 และฝังเมล็ดไม้เลื้อยใส่ศัตรูนะคะ ทุกตัวซึ่งม้วนพวกเขาเป็นเวลา1รอบหลังจากที่พวกมันเคลื่อนที่นั่นเองนะสำหรับ ulti เนาะ เรามาดู passive กันบ้างนะคะ passive ของเจ้าตัวนี้ก็คือไม่รับ buff จากคนอื่นนะคะมีผลด้านลบเปลี่ยนเป็น buff แบบสุ่มออร่า skill นะคะพันธมิตรประเภทหญ้านะคะประเภทพืชนั่นแหละเนาะประเภทพืชทั้งหมดได้รับ 10% การเคลื่อนที่ damage นะสำหรับ skill ของ passive ตัวนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการแปล skill นะคะ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนอ่านตรงไหนแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะสำหรับการแปลนะ เรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างนะคะความสัมพันธ์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีระดับ S กับระดับ A นั่นเองนะคะ มาดูช่องแรกกันนะคะช่องแรกเป็น Attack 10% Special Attack 10% นะคะก็จะมีจูไข่นะแล้วก็มีตัวนกฮูกตัวนี้นะ แล้วก็ตัวฮิลตัวนี้แล้วด้วยนะระดับ A เนาะ สำหรับช่องที่2เป็น HP 12% นะคะบาชาโมนะคะแล้วก็สโนเวอร์ตัวนี้แล้วก็ทีพิกนะคะระดับ A 2 ตัวนะ สำหรับช่องที่3จะเป็น Attack 10% Special Attack 10% นั่นเองนะคะก็ตามนี้เลยนะ ระดับ S 1 ตัวแล้วก็น้ำแข็ง2 ตัวนะคะระดับ A ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็น Attack Bonus นะคะอีก 5% นั่นเองเนาะก็มีเคซิเลียนะคะแล้วก็ ระดับ A ตัวนี้นั่นเองเคซิเลียก็ระดับ S เหมือนกันนะสำหรับ ความสัมพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ การหาเศษของเจ้าตัวนี้กันนะคะ การหาเศษของเจ้าตัวนี้จาโรด้าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกหายากมากนะคะในด่านกวาดล้างในด่านต่างๆตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะมีแบบ drop กวาดล้างในด่านต่างๆได้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือตรงนี้เลยเห็นไหม ในร้านค้านะคะ PVP Arena นั่นเองนะคะตรงนี้ เราต้องสะสมใน PVP Arena ถึง 200 point ขึ้นไปนะคะก็เศษของเจ้าตัวจาโรด้าเนี่ย มันจะปลดล็อกให้เนาะ ถ้าเราไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่ปลดล็อกมันก็จะล็อกแบบนี้นะคะ วิธีหาเศษก็ประมาณนี้นะคะก็ที่เดียวเท่านั้น <laughs> แล้วก็อีกวิธีก็น่าจะเป็นแบบเนี่ยที่3เศษพี่ได้มาเห็นไหม3เศษตรงนี้นะคะก็ได้มาจากกิจกรรมตอนที่ช่วงจาโรด้ามันเข้ามาแรกๆเนาะ เข้ามาในโปเกเด็กแรกๆเนี่ยมันก็จะมีแบบกิจกรรมสำหรับ แจกเศษเศษ3เศษเนี่ยก็ได้มาจากการแจกนั่นแหละนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการหาเศษแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการแปล skill นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย